สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะ มีข่าวมาแจ้งชาวไร่อ้อยนะคะ มาดูแนวโน้มนะคะสำหรับฤดูการผลิตปี 67/68 นะคะ เบื้องต้นผู้ที่เกี่ยวข้องในระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย ก็ได้มีการคาดผลผลิตอ้อยระดับ 95 ล้านตันนะคะ เนื่องจากปริมาณฝนที่เพิ่มขึ้นค่ะ และในปีที่ผ่านมาอ้อยมีราคาสูงถึง 1,420 บาทต่อตันอ้อย ณ ความหวานระดับ 10 CCS นะคะ จึงเป็นการแรงจูงใจที่สำคัญให้กับเกษตรกรหันมาปลูกอ้อยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะคะ ก็ได้เห็นว่าสอนอคาดว่าปริมาณอ้อยเข้าหีบในปี 67/68 มีแนวโน้มที่ปริมาณอ้อยเข้าหีบจะมากกว่าปี 66/67 นะคะ คาดว่าปริมาณอ้อยเข้าหีบจะอยู่ระหว่าง 92 ล้านตันนั่นเอง เนื่องจากราคาอ้อยที่เกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับในปี 66/67 ค่อนข้างสูงนะคะ เกษตรกรชาวไร่อ้อยส่วนหนึ่งจึงที่จะมีการรื้ออ้อยตอแล้วก็ดำเนินการปลูกอ้อยใหม่ในพื้นที่เดิม ซึ่งพื้นที่ไม่เพิ่มขึ้นแต่ผลผลิตอ้อยต่อพื้นที่นั้นเพิ่มขึ้นค่ะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่ที่ปลูกพืชอื่นก็อย่างเช่นการปลูกมันสำปะหลัง บางพื้นที่ก็อาจมีการปรับเปลี่ยนมาปลูกอ้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมาแม้ปริมาณฝนจะไม่มาก แต่หลายพื้นที่พบว่ามีการกระจายตัวของฝนอยู่ในระดับที่ดีค่ะ อ้อยตอที่งอกขึ้นมาใหม่เจริญเติบโตได้ดีนะคะ และก็ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เริ่มมีการกระจายตัวของฝนที่ดียิ่งขึ้น บางพื้นที่ก็น้ำท่วมนะคะ พร้อมกับข้อมูลที่ระบุว่าไทยกำลังเข้าสู่ปรากฏการณ์ลานีญาที่ผ่านมานะคะ ซึ่งฝนจะมากขึ้นเป็นพิเศษนะคะ อาจจะส่งผลกระทบในภาพกว้าง จึงทำให้ปริมาณอ้อยเข้าหีบในปี 67/68 นี้สูงกว่าปีที่ผ่านมา ส่วนหนึ่งเพราะปริมาณผลผลิตอ้อยต่อตันต่อไร่ปรับสูงขึ้นนั่นเองค่ะ